ทำแบบนี้นะ
อ๋อวันนี้วันออกพรรษาเหรอคะออกเข้าห้องพระเหรอคะ ไม่ใช่พี่อะไรลูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านเราทั้งนั้นพีเจไหว้พระพุทธรูปก่อนนะลูกองค์สีทองด้านหน้า ด้านหน้าพีเจหน่อย วันนี้วันออกพรรษาอีกฝั่งหนึ่งลูกคะ อีกฝั่งหนึ่งลูกโอเคเก่งมากกราบด้วยกราบไงนะคะ3 ที1ทีที่2และทีที่3พระรัตนตรัยเก่งมากครับโอ้มันมีภูมิใจในตัวน้องจริงๆเลย
ทำแบบนี้นะ
อ๋อวันนี้วันออกพรรษาเหรอคะออกเข้าห้องพระเหรอคะ ไม่ใช่พี่อะไรลูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านเราทั้งนั้นพีเจไหว้พระพุทธรูปก่อนนะลูกองค์สีทองด้านหน้า ด้านหน้าพีเจหน่อย วันนี้วันออกพรรษาอีกฝั่งหนึ่งลูกคะ อีกฝั่งหนึ่งลูกโอเคเก่งมากกราบด้วยกราบไงนะคะ3 ที1ทีที่2และทีที่3พระรัตนตรัยเก่งมากครับโอ้มันมีภูมิใจในตัวน้องจริงๆเลย
ทำแบบนี้นะ